ในป่าติดชายแดนเขมรต่างก็รู้กันดีว่ามีเรื่องราวลึกลับมากมายเกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน โดยในอดีตนั้นวิชาอาคมของเขมรเป็นที่เลื่องลือนัก ในด้านไสย์ดำเสกเป่าทำร้ายศัตรูคู่อาฆาต ที่มีทั้งทำคุณไสยเสกของเข้าตัว หรือแม้กระทั่งผูกหุ่นพยนต์เหมือนกับวิชาคุณไสยของไทยโบราณ ที่มีไว้ป้องกันตัวป้องกันภัยเป็นหลัก แต่ของเขมรมีไว้ทำร้ายศัตรูเป็นหลัก ที่มุ่งหมายเอาชีวิตสถานเดียว แม้ผู้ที่สร้างจะตายไปนานแค่ไหน ของสิ่งนั้นก็ยังคงอยู่ และมีอาถรรพ์อยู่เสมอไม่เสื่อมถอยลงไปเลย หรือไม่ก็อาจจะหนักกว่าเดิมเสียอีก หากว่ามีการกระตุ้นหรือเร่งเร้าอะไรบางอย่างมา หลังจากที่ไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ทำลายทิ้ง หรือผู้เป็นเจ้าของตายไปก็มักจะถูกสะกดไว้ หรือไม่ก็ถูกนำไปไว้สถานที่ที่คิดว่าล้างอาถรรพ์ได้ เช่นวัดวาอารามต่างๆ จึงมักจะพบเห็นหุ่นปั้นเก่าๆ รูปร่างแปลกๆ อยู่ตามวัดวาอารามหรือโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ทั่วไป อย่างเช่นหุ่นปั้นคล้ายกับเสือที่ปั้นแบบไม่บรรจงมากนัก แต่ก็ดูออกว่าเป็นรูปร่างของเสือ ที่เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ผู้ใหญ่เหลือผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านใกล้กับวัดร้างแห่งหนึ่ง เก็บมาไว้ที่บ้านของตนเองเพราะเห็นว่าแปลกดี และตัวก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนัก เพียงแค่กำปั้นมือเท่านั้นเอง หลังจากที่เก็บมาไว้แล้วก็ไม่ได้สนใจเหมือนช่วงแรกๆที่ได้มา เพียงแต่ตั้งไว้บนหิ้งที่เสากลางบ้านเท่านั้น ปีต่อมาก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อขณะที่แกกำลังนั่งกินข้าวอยู่กลางบ้านเพลินๆกับครอบครัวของแกอยู่นั้น ก็เกิดลมฟ้าฝนพัดกระหน่ำมาอย่างรุนแรง บ้านสมัยก่อนไม่มีประตูแต่เปิดโล่งด้านหน้าตรงนอกชาน แรงลมพัดเอาข้าวของปลิวกระเด็นว่อนไปทั่ว ไม่เว้นแม้กระทั่งหุ่นปั้นเสือที่อยู่บนหิ้ง ข้าวของที่อยู่บนหิ้งด้วยก็ล้มใส่และพากันหล่นลงมาใส่หัวของผู้ใหญ่เหลือ ของบางอย่างที่มีน้ำหนักก็กระแทกเอาจนหัวแตก ทำเอาผู้ใหญ่ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เลือดสดๆไหลผ่านมือที่ปิดบาดแผลเอาไว้ ย้อยออกมาหยดลงไปที่หุ่นปั้นเสือ ที่หล่นลงมาบนตักของแกจนแดงฉาน ทั้งเสื้อผ้าทั้งหุ่นปั้นเสือ เลอะเทอะไปด้วยเลือด ถ้วยชามกับข้าวกับปลาก็หกระเนระนาด ทำเอาเมียแกกับลูกตกใจ เมียแกก็รีบหาผ้ามาทำแผลให้ เอายาแก้ปวดมาให้แกกินเสร็จเรียบร้อยก็ปล่อยให้แกนั่งบ่นพึมพำไม่หยุดปาก ว่าอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องซวยขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน เมียแกจัดการเก็บข้าวของเช็ดล้างจนเกลี้ยง ลมฝนก็ยังคงพัดไม่หยุดแต่ว่าเบาลงมากแล้ว สายฝนเริ่มโปรยปรายลงมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องและฟ้าแลบดังเปี้ยงป้างลั่นไปทั่ว ข้าวของที่หล่นลงมาเมียแกก็เก็บขึ้นไปวางไว้บนหิ้งเช่นเดิม เหลียวไปมองผู้ใหญ่เหลือที่ปวดแผลและหัวจนหลับไปแล้ว ก็เลยกางมุ้งให้แกนอนอยู่ตรงนั้นเอง ซึ่งแกก็เคยนอนอยู่เป็นประจำ แล้วก็พาลูกเข้าไปนอนในบ้านด้านใน ฝนก็ยังเทลงมาไม่ขาดสายแต่ก็ไม่แรงมากนักแสงแป๊บๆจากสายฟ้าทำให้เหมือนกับเห็นว่าหุ่นเสือปั้นนั้นจะขยับได้ขึ้นมาหลังจากที่ได้สัมผัสเลือดสดๆของผู้ใหญ่เหลือเข้าไป ด้านผู้ใหญ่เองก็มีอาการกระสับกระส่ายเหงื่อกลานไหลซึมเต็มทั่วร่างทั้งๆที่อากาศก็เย็นเยือกจากลมฝนรุ่งเช้าเมียแกตื่นมากลับไม่พบว่าผู้ใหญ่เหลือนอนอยู่ก็คิดว่าคงจะออกไปนอกบ้านแล้วแต่หลังจากที่ทำกับข้าวกับปลาเสร็จสิ้นก็ยังไม่เห็นว่าผู้ใหญ่เหลือจะกลับมาก็เลยครอบกับข้าวกับปลาไว้ให้แกกลับมากินเองแล้วก็พาลูกเดินเข้าไปทำสวนที่หลังบ้านในหมู่บ้านก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมาทั้งๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนลูกวัวของชาวบ้านถูกสัตว์บางอย่างฆ่าตายคาบออกมาจากคอกและถูกฉีกกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนเมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาเลยดูไม่ออกว่ารอยเท้าที่ถูกฝนนั่นชะล้างเป็นรอยเท้าของอะไรกันแน่แล้วก็ไม่มีใครได้ยินเสียงว่าเกิดอะไรขึ้น เมียผู้ใหญ่มารับรู้เอาก็ตอนกลับมาจากสวนในตอนบ่ายๆเพราะเห็นว่าผู้ใหญ่เหลือยังไม่กลับมาและข้าวปลาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยจูงลูกออกไปถามไถ่กับชาวบ้านอีกแต่ก็ไม่มีใครพบเห็นแต่อย่างใด ชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาจนทั่วแต่ก็ไม่พบจนเริ่มจะมืดลงจึงได้หยุดตามหากันก็เลยพากันลืมเรื่องของลูกวัวไปเสียสนิทด้วยความที่เป็นห่วงผู้ใหญ่เหลือมากกว่าค่ำคืนนี้ไม่มีฝนเทลงมาแล้วทำให้ได้ยินเสียงวัวในคอกร้องกันแตกตื่นเหมือนกับกลัวอะไรบางอย่างจนชาวบ้านเจ้าของวัวต้องออกมาดูแสงจันทร์สาดส่องสว่างพอให้มองเห็นว่ามีใครบางคนเดินมาด้อมๆมองๆอยู่ข้างๆคอกวัวคิดว่าคงจะเป็นหัวขโมยที่มาลักวัวเจ้าของวัวก็รีบเข้าบ้านไปเอาปืนออกมายิงปั้งขึ้นฟ้าเสียงดังสนั่นจนเงาตะคุ่มตะคุ่มนั้นตกใจ หันควับมาทางประกายไฟที่ออกมาจากปลายกระบอกปืนดวงตาแดงฉานเหมือนประกายไฟ ทำเอาเจ้าของวัวตกใจร้องลั่นก่อนที่มันจะหันหัววิ่งหนีไปทางวัดอย่างรวดเร็วเสียงปืนและเสียงร้องทำเอาชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงคว้ามีดคว้าปืนพากันวิ่งออกมาดูเห็นเจ้าของวัวและลูกเมียยืนอยู่ข้างบ้านก็ถามไถ่กันจนได้ความว่าไม่รู้ว่าตัวอะไรแน่ที่คล้ายกับร่างของคนแต่มีดวงตาแดงฉานน่ากลัวมากอาจจะเป็นตัวเดียวกันกับที่กินลูกวัวของชาวบ้านเมื่อวานไม่มีผิดแน่ชาวบ้านที่มีวัวก็เลยต้องเฝ้าระวังกันทั้งคืนรุ่งเช้าก็พบเข้ากับร่องรอยเท้าที่อยู่บริเวณคอกวัวของชาวบ้านมันเป็นรอยเท้าของคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นรอยเท้าของใครกันแน่ที่สำคัญดวงตาที่เห็นนั่นมันไม่ใช่ดวงตาของคนปกติทั่วไปที่จะมีดวงตาแบบนั้นได้วันนั้นทั้งวันชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหาผู้ใหญ่เหลือและหาตัวประหลาดที่กินลูกวัวไปด้วยชาวบ้านไปพบเข้ากับผู้ใหญ่เหลือที่นอนคดคู้อยู่ในวัดร้างก่อนที่แกจะลุกขึ้นมาทำหน้าดุร้ายใส่แล้วจะหนีไป ทำให้ชาวบ้านที่ไปพบต้องตกใจกับอาการของผู้ใหญ่ ลูกเมียแกก็เป็นห่วงมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับแกกันแน่ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ตกคืนนั้นก็มีเสียงแตกตื่นของวัวของชาวบ้านอีก แต่ชาวบ้านที่นอนเฝ้าระวังกันอยู่ก่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาเจอเข้ากับผู้ที่บุกรุกซะก่อน แต่ก็ต้องตกใจร้องลั่นเมื่อได้กลายเป็นเหยื่อของผู้ที่บุกรุกเข้ามาแทน โดยที่มีผู้คนมาพบเห็นศพเอาก็ตอนเช้าแล้ว ในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้ เนื้อหนังถูกกัดฉีกหายไปไม่ต่างจากลูกวัวที่ตายไป ทำให้ชาวบ้านเกิดอาการหวาดกลัวกันมาก เลยต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังในตอนกลางคืนต่อมา แต่ผู้ที่บุกรุกในครั้งนี้ที่ชาวบ้านเห็นกลับกลายเป็นผู้ใหญ่เหลือ ที่เดินเข้ามาหาชาวบ้านที่กำลังเฝ้าวัวที่ด้านท้ายหมู่บ้าน3คนทำให้ชาวบ้านทั้งสามตกใจร้องลั่น ผู้ใหญ่บ้านมาในสภาพที่ดวงตาไม่ต่างกับเสือร้าย แยกเขี้ยวเดินทื่อเข้าหากระโจนเข้าใส่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด แต่ร่างที่กระโจนเข้ามานั้นกลับกลายเป็นเสือไปแล้ว เข้าขย่ำชาวบ้านตายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนอีก2คน และกัดฉีกกินเนื้อหนังด้วยความหิวกระหาย ชาวบ้านอีก2คนก็พากันวิ่งร้องลั่นว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นเสือ ผู้ใหญ่เหลือกลายเป็นเสือไปแล้ว ชาวบ้านที่อยู่เฝ้าระวังกันอยู่อีกด้านก็คว้ามีดคว้าปืนวิ่งกลูกันสวนเข้ามา ย้อนกลับเข้าไปดูที่เกิดเหตุ ก็ยังเห็นเสือลายพาดกรตัวนั้นยังกัดแทะร่างของชาวบ้านที่เป็นเหยื่ออยู่ ก็พากันยิงใส่ไม่ยั้งไปหลายนัด จนเสือนั่นร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่เสียงที่ชาวบ้านได้ยินนั้นชาวบ้านจำได้ดีว่าเป็นเสียงของผู้ใหญ่เหลือ เสือตัวนั้นวิ่งหนีไปทางวัดล้างท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนก็พากันออกมาดู แต่ก็ไม่มีใครตามไปเลยแม้แต่คนเดียว เพราะเสือลำบากจะมีอาการดุร้ายมากอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ทำได้เพียงแค่จัดการกับศพของชาวบ้านที่เป็นเหยื่อรอจนรุ่งเช้าก็พากันคว้ามีดคว้าปืนตามรอยเลือดของเสือนั้นไปทางวัดล้าง จนพบเข้ากับร่างของผู้ใหญ่เหลือที่นอนตายจมกองเลือดอยู่ใกล้กับซากปรักหักพังของวัดล้างนั่น เป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมผู้ใหญ่เหลือถึงได้กลายมาเป็นเสือสมิงไปได้ จนว่าลูกเมียผู้ใหญ่ตามมาพบเข้า ก็พากันร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายด้วยความเสียใจ ก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่เหลือจนได้หายตัวไป ชาวบ้านจึงได้รู้ว่าอาจจะเกิดจากหุ่นปั้นเสือสมิง ที่เมียของผู้ใหญ่เหลือบอกก็เป็นได้ จึงได้พากันไปเอาหุ่นปั้นเสือที่อยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่เหลือ ออกมาทำลายทิ้งก่อนที่มันจะไปสิงสู่ใครได้อีก เพราะร่างของผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่ให้มันอาศัยอีกแล้ว